เรื่องของลักษณะทางแห่งความหมดจด ที่ พระองค์ตรัสไว้ในเรื่องของ อริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งในพระสูตรนี้ที่ได้แปลงจากบาลีเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ย ก็จะมาทำความเข้าใจใน แต่ละบทและพยัญชนะนั่นเอง ทางมีองค์แปด เป็นทางอันประเสริฐกว่าทางทั้งหลาย บทแห่งอริยสัจสี่ ประเสริฐกว่าบททั้งหลาย วิราคะธรรมประเสริฐกว่าธรรมทั้งหลาย ผู้มีพุทธจักษุ ประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลาย นี่แหละ ทางแห่งความหมดจดแห่งทัศนะ ทางอื่นมิได้มี เธอทั้งหลาย จงเดินตามทางนั้น อันเป็นที่หลงแห่งมาร เธอทั้งหลาย เดินตามทางนั้นแล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ทาง เราบอกแล้วแก่เธอทั้งหลาย เพื่อการรู้จัก การถอนออกซึ่งลูกศร ความเพียรเป็นกิจอันเธอทั้งหลายพึงกระทำ ตถาคตทั้งหลายเป็นเพียงผู้บอก ผู้มุ่งปฏิบัติแล้ว ย่อมพ้นจากเครื่องผูกจากมาร เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อนั้น เขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ นั่นแหละ เป็นทางแห่งความหมดจด เมื่อใด บุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ เมื่อนั้น เขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ นั่นแหละ ทางแห่งความหมดจด เมื่อใด บุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้น เขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์นั่นแหละ ทางแห่งความหมดจด ในสูตรนี้เนี่ย เมื่อจะ พิจารณาแต่ละ บทละพยัญชนะเนี่ยก็จะมี ความหมายอัน ลึกซึ้ง อันเป็นธรรมชั้นโลกุตระที่เหนือโลกนั่นเอง ที่ควรจะกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ที่พระองค์ตรัสว่า ทางมีองค์แปดประเสริฐกว่าทางทั้งหลายเนี่ย ก็คืออริยมรรคมีองค์แปด เป็นทาง แห่งการปฏิบัติเป็นมรรค นะเป็นปฏิปทาคือข้อปฏิบัติ ให้ถึงความสิ้นทุกข์นั่นเอง เป็นการกระทำกรรมไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาว ที่เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนั่นเอง ที่พระองค์ตรัสไว้ว่า กรรมสี่อย่างนี้ตถาคตได้ทำให้แจ้งด้วยปัญญายิ่งเองแล้วประกาศให้รู้ทั่วกัน ก็คือกรรมดำมีวิบากดำนะเป็นเหตุให้นรกกำเนิดเดรัจฉานปรากฏนั่นเอง นะกรรมขาวมีวิบากขาวนะ ก็คือ ได้เสวยสุคตินะก็คือพวกเทพสุภกิณหา กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาว ก็คือ ได้ปรากฏนะมนุษย์โลกนะเทวดาและพวก เทพบางพวกนั่นเอง นะกรรม ไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวนะเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมก็คืออริยมรรคมีองค์แปดเพราะฉะนั้นจึงต้องทำความเข้าใจให้ดีว่าการจะเดินบนเส้นทาง กรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวนั้นก็คือจะต้องเข้าใจว่าไม่ใช่กรรมดำและไม่ใช่กรรมขาวนั่นเอง กรรมขาวก็คือ กุศลกรรมบท10กรรมดำก็คืออกุศลกรรมบทนั่นเอง บทแห่งอริยสัจสี่ ประเสริฐกว่าบท ทั้งหลายเนี่ย การจะเห็นซึ่งอริยสัจสี่เนี่ย ก็คือเห็นทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ เห็นความดับ ไม่เหลือของทุกข์เห็นมรรคและปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เนี่ย ก็จะต้องเดิน ตาม อริยมรรคมีองค์แปดจึงจะเห็น ได้ซึ่งทุกข์นะ เมื่อเห็นทุกข์ ไม่ชัดเจนจะกลับไปกำหนดรู้รอบรู้ซึ่งทุกข์เนี่ยก็ไม่ใช่ฐานะ เมื่อ ไม่รู้จักทุกข์ที่แท้จริง ว่าทุกข์เนี่ยคืออะไร ในยะของพระองค์นะ ทุกข์จะหมายถึง ทุกกายทุกใจก็ได้ที่ชาวโลกเขาเข้าใจ แต่ในความหมายของพระองค์ ทุกข์เกิดขึ้นเพราะการปรุงแต่ง ทุกข์เพราะแปรปรวน ทุกข์เพราะทนได้ยากนั่นเอง ในความหมายของพระองค์ เมื่อกำหนด รู้ทุกข์ไม่ได้ จะทำการ ละก็ไม่ใช่ได้ก็ไม่ใช่ฐานะนั่นเอง จะต้องมารู้ซึ่ง เหตุเกิดทุกข์เนี่ย ว่าเหตุ เกิดทุกข์เนี่ย เกิดขึ้นได้อย่างไรก็คือ เราจะต้องละที่เหตุนั่นเอง ถึงจะละทุกข์ได้ เมื่อไม่สามารถรู้เหตุแห่งทุกข์ได้เนี่ยจะละ ก็ไม่ใช่สามารถที่จะทำได้นั่นเอง เมื่อละได้แล้วเนี่ยทุกข์นั้นก็ดับนะ ไม่ใช่ทุกข์นั้นควรทำให้แจ้งว่าทุกข์นั้นมันดับไปได้ยังไงก็ควรจะทำให้แจ้งบ่อยๆเพราะว่าทุกข์ใน โลกนี้สังสารวัฏเนี่ยมีมากมาย ควรทำให้แจ้งบ่อยๆโดยจะต้องเห็นอริยมรรคมีองค์8นะเป็นปฏิปทา นะไม่ใช่เห็นทางอื่นในการที่จะดับทุกข์ต้องเห็น ว่าทางเดียวเท่านั้นก็คืออริยมรรคมีองค์8ที่เป็นหนทางให้เจริญ นะ ก็คือควรจะเจริญให้มากซึ่งอริยมรรคมีองค์8นั่นเอง วิราคะธรรมนะ ประเสริฐกว่าธรรมทั้งหลาย คำว่าวิราคะธรรมก็คือธรรมที่ปราศจาก ราคะนะ ถามว่าเมื่อปราศจากราคะเนี่ย ก็ จะปราศจากโทสะและก็ปราศจากโมหะนั่นเอง ผู้มีพุทธจักษุประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลายเนี่ย พุทธจักษุ จักษุ ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง จักษุจะหมายถึงดวงตาที่มนุษย์รู้จักก็ได้ คำว่าจักษุในที่นี้ก็หมายถึงญาณ ปัญญาวิชาและแสงสว่างนั่นเองที่พระองค์หมายถึง เพราะฉะนั้นการจะทำให้ สิ้นทุกข์เนี่ย ต้องเดินตามอริยมรรคมีองค์8นั่นเอง ทางอื่นไม่ได้มีนะ ต้องมีทางนี้เลยทางเดียว ทางอื่นไม่ได้มีอันเป็นที่หลงแห่งมารมารหมายความว่าอย่างไรก็คือความตาย ความตายเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเพราะมีการเกิดนะ ก็คือมีชาตินั่นแหละจึงมีชรามรณะ การเกิดมีเพราะว่า มีสถานที่เกิดก็คือมีภพ ภพมีเพราะว่า มี อุปทาน อุปทานมีเพราะว่า มีตัณหานั่นเอง นะเป็นเชื้อแห่งการเกิด หรือจะหมายถึงกิเลส มารทั้งหลายก็ได้ก็คือราคะโทสะโมหะหรือโลภะโทสะโมหะนั่นเอง เมื่อเดินทางนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นที่หลงแห่งมาร เมื่อเดินตามทางนี้แล้วเนี่ยจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ นะจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ก็คือความไม่เกิดอีกนะเป็นธรรมดานั่นเอง คือเมื่อสิ้นราคะโทสะโมหะแล้วเนี่ย ก็คือการที่จะได้พบใหม่ แห่งการเกิดเนี่ยก็ไม่มีเมื่อสิ้นราคะโทสะโมหะแล้วแม้แต่ยังมีชีวิตอยู่ใน ขณะปัจจุบันเนี่ยนะ ก็อยู่เป็นสุขนั่นเองเพราะสิ้นราคะโทสะโมหะแล้วนะเมื่อ ขันธ์แตกทำลายเมื่อตายไปภพใหม่ก็ไม่ได้มีก็คือ ปรินิพพานนั่นเองก็คือจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ อันนี้คือนัยยะ เธอทั้งหลายเดินตามทางนั้นแล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ทางเราบอกแล้วแก่เธอทั้งหลายเพื่อการถอนออกซึ่งลูกศร คำว่าลูกศรในที่นี้ความหมายของพระองค์ก็คือ ลูกศร แห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วนั่นเอง นะเมื่อปุถุชน ประสบกับความแก่ความเจ็บไข้ความตาย ความสิ้นไปความวินาศไปของทรัพย์สินเงินทอง ของญาติ พี่น้องที่รักใคร่ที่พอใจ นั่นแหละที่เรายึดถืออยู่ หรือกระทั่งแม้ตัวเอง ประสบกับความแก่ความเจ็บไข้หรือความทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ยเจียนตายเนี่ยก็คือ ก็จะเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจก็คือลูกศรแห่งความโศกปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเนี่ยเมื่อ สิ่งเหล่านี้ปรากฏความแก่ความเจ็บไข้ความตายความวินาศไปเนี่ย ปรากฏเนี่ยย่อมเศร้าโศกย่อมระทมใจย่อมคร่ำครวญย่อมทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหลนั่นเอง ความเพียรเป็นกิจอันเธอทั้งหลายพึงกระทำตถาคตทั้งหลายเป็นเพียงผู้บอกมุ่งปฏิบัติแล้วย่อมพ้นจากเครื่องผูกปักจากมาร ความเพียรเป็นกิจ ถามว่าความเพียรก็คือ สัมมาวายามะนั่นเองก็คือ เมื่อเพียร อย่างถูกต้องเพียรตามอริยมรรคมีองค์8ก็คือเพียรในการละอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น เพียรในการ ประหาร อกุศลละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ให้ดับไป นะเพียรเจริญกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น นะ เพียรในการ ทำให้กุศลที่เกิดขึ้นแล้วในยั่งยืนไพบูลย์เต็มรอบต่อไปนั่นเอง นั่นก็คือเรื่องของความเพียร ใน ปฏิปทาที่พระองค์ได้ตรัสสอนไว้เนี่ย เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ คำว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็หมายถึง ขันธ์ห้านั่นแหละนะก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี่แหละที่เป็นกองทุกข์ นะเห็นด้วยปัญญา อันชอบ คำว่าเห็นด้วยปัญญาเนี่ย นะเห็นที่ไหนเห็นเมื่อไหร่ จะเห็นได้ก็เมื่อมีสติระลึกได้นั่นเองเมื่อสติระลึกถึงสิ่งใดนะวิญญาณก็จะรู้ สิ่งนั้นว่าขณะนั้น คือเห็น เมื่อมีสติระลึก ขึ้นได้ว่าสิ่งนี้เป็นกุศลหรืออกุศล ควรจะละหรือควรเจริญ เห็นทุกขณะนะในขณะนี้แหละนะที่ เกิดการสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ เพราะว่าเมื่อแต่กายตายไปแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ เห็นได้นั่นเองก็คือเรื่อง ของสังขารทั้งหลายทั้งปวง เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะว่าอะไรทุกข์เพราะทนได้ยาก ทุกข์เพราะว่ามันเกิดจากเหตุปัจจัยที่ไม่เที่ยงเป็นของปรุงแต่ง ทุกข์เพราะว่ามันแปรปรวนไปได้นั่นเอง เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์นั่นแหละเป็นทางแห่งความหมดจด เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา คำว่าเป็นอนัตตานั้นไม่ได้หมายความว่า เป็นอัตตาและไม่ใช่เป็นนัตติตานะไม่ใช่ตัวตนของเรานั่นเองคืออัตตาอัตตานัตติตาก็คือขาดศูนย์ทุกอย่างไม่ได้ขาดศูนย์ นะแต่ทุกอย่างเป็นอนัตตาคือเกิดปรากฏแล้วก็ดับไปนะฮะ ไม่ได้ไป สู่สุดโต่งทั้งสองอย่างก็คือ มีตัวตนถาวรหรือไม่ได้มีตัวตนเลยขาดศูนย์ทุกอย่างเป็นอนัตตาเกิดปรากฏขณะนี้และก็ดับไปแล้วทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย นะเมื่อเกิดเบื่อหน่ายก็จะคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดแล้ว จิตย่อมหลุดพ้นเพราะจิตพ้นแล้วจึงมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว นะย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว การเกิดสิ้นแล้วพรหมจรรย์ก็คือ มรรคและปฏิปทาเนี่ยอยู่จบแล้วนะกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำความเพื่อความเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีนะ อันนี้คือนัยยะของทางมีองค์แปด เป็นลักษณะแบบนี้